สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยกับดิฉันสรณัฐา หัชชิลหาค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาพบกับอิ๋วอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังประสบปัญหาตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอาการนอนไม่หลับนะคะหรือว่าการนอนหลับแล้วตื่นขึ้นมากลางดึก หรือคิดว่าระบบในร่างกายของเราเนี่ยไม่ปกติ วันนี้ค่ะเรามีผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวนะคะที่มีชื่อว่า NuPad ค่ะ แต่ฟังชื่อแล้วคุณผู้ชมอาจจะยังไม่คุ้นหูนะคะแล้วก็คงอยากจะทราบกันว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นอะไร เดี๋ยวไงเราไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณธิติมาพรทุมพลค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะคุณธิติมาพรคะขออนุญาตเรียกว่าคุณจิ๋วนะคะ
ค่ะ
จะถามนิดนึงค่ะว่าฟังชื่อแล้วมันแปลกๆรู้สึกไม่ค่อยคุ้นหูเลย NuPad
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการปรับร่างกายยังไงบ้างคะเพราะเห็นบอกว่าคนนอนไม่หลับหรือคนนอนตื่นกลางดึก ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้ทำให้หลับสบายขึ้น
ค่ะ ค่ะก็คือ ผลิตภัณฑ์ NuPad นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท Nature Biotech ค่ะ
ค่ะ
คือ เป็นสินค้านำเข้ามาจากประเทศเกาหลีใต้นะคะก็คือมีกระบวนการผลิตอยู่ที่เกาหลีใต้และนำเข้ามาในประเทศไทยโดยผ่านอย.ก็คือของประเทศไทยแล้วได้รับอย.จดทะเบียนเป็นเครื่องมือแพทย์นั่นเองนะคะแล้ว
อืม
นูแพดตัวนี้นะคะจะมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่เดี๋ยวจิ๋วจะยกตัวอย่างให้อย่างเช่นก็คือ1ก็คือผลิตมาจากทัวมารีนทัวมารีนก็คือเป็นแร่พวกอัญมณีค่ะเพชรเป็นแร่ชนิดเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แร่ที่เรานำมาใส่ในนูแพดก็คือแร่ที่มีสีดำ
อืม
ซึ่งได้รับการวิจัยออกมาแล้วว่าเป็นแร่ที่ มีปล่อยคลื่นฟาอินฟราเรดได้
ตรงนี้มันมีประโยชน์ยังไงกับร่างกายคะ
คลื่นฟาอินฟราเรดเนี่ยนะคะจะเป็นคลื่นที่ช่วยให้โมเลกุลของสารน้ำในร่างกายเกิดการสั่นสะเทือน
อืม
พอเกิดการสั่นสะเทือนเสร็จปุ๊บแล้วโมเลกุลมันจะเล็กลงเล็กลงทำให้มันจะเหมือนประมาณว่ามันจะดูดซึมออกจากร่างกายขับของเสียออกจากร่างกายได้ง่ายขึ้น
อืม อ๋อคือตรงนี้แล้วทำไมถึงต้องเป็นเวลาที่เรานอนหลับคะ
นั่นเอง ก็คือที่เราบอกว่าเป็นเวลาที่นอนหลับที่จริงแล้วนูแพดสามารถแปะได้ตลอดทั้งวันแต่ถ้าเราแนะนำให้แปะที่เท้าก็คือว่าตอนนอนเพราะว่าก็คือ บางทีเราเดินอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเกิดจากเหงื่อก็ได้หรืออาจจะเกิดการบางคนอาจจะไม่สะดวกอย่างเงี้ยค่ะและให้แปะก่อนนอนแต่บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่านูแพดแปะได้เฉพาะที่เท้าหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
อืม อืม
สามารถแปะได้บริเวณอื่นและสามารถแปะได้ตลอดทั้งวันค่ะ
อ๋อคือแปะได้บริเวณอื่นด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วแปะบริเวณอื่นเนี่ยคือช่วยในเรื่องของอะไรคะ
อย่างเช่นว่าผู้ที่มีอาการชาปลายมือ
อืม
หรือว่าผู้ที่มีอาการปวดบ่า
ค่ะ
ปวดไมเกรนปวดต้นคอให้แปะให้ก้มลงตรงกระดูก
อืม
C7 กระดูกที่นูนที่สุด ใช่ค่ะให้แปะบริเวณนั้น
อ๋อคือเวลาก้มปุ๊บสังเกตเลยว่ากระดูกชิ้นไหนมันนูนออกมาที่สุดให้แปะลงตรงชิ้นนั้นนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันเป็นกระดูกที่เป็นคือร่างกายเราจะมีกระดูกสันหลังใช่ไหมคะก็คือตรงนั้นมันจะมีเส้นประสาทที่อยู่ในไขกระดูกเยอะมากเราถึงให้แปะจุดศูนย์รวมของเส้นประสาทนั่นเอง
ค่ะ อืม อืม
อย่างเช่นที่เท้า ก็รู้อยู่แล้วตามทฤษฎีแพทย์จีน
อา
ที่เท้าจะมีจุดสะท้อนอวัยวะเยอะมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะและมีจุดที่สำคัญจุดหนึ่งก็คืออยากจะให้เรียนให้ทราบคือจุดยงเฉียน
คือยังไงคะ
เป็นจุดสะท้อนของไต
จุดหย่งเฉียน
ใช่ค่ะ
อา
เป็นจุดสะท้อนของไต
เป็นจุดสะท้อนของไตจะอยู่บริเวณกลางฝ่าเท้า
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นี่จุดนี้มันบ่งบอกอะไรเรื่องสุขภาพในร่างกายของเราได้บ้างคะ
ก็คือมัน จะสะท้อนไปที่ไตแล้วทุกคน ต้องเรียนให้ทราบว่าไตเป็นอวัยวะสำคัญในร่างกายคือเป็นสารที่ควบคุมสารจริง คือสาร
อืม
แห่งชีวิตตามทฤษฎีแพทย์จีนนะคะแล้วก็เป็นสารที่
อืม
แล้วก็ไตเนี่ยจะเป็นหน้าที่หลักของมันก็คือขับของเสียดีท็อกซ์นั่นเองใช่ไหมคะ
อือฮึ
ขับน้ำออกจากร่างกายอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือเป็นตัวที่เหมือนประมาณว่าทำให้ร่างกายเรา ขับของเสียออกมาร่างกายเราก็จะสะอาดขึ้นนั่นเองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคไตอันเนี้ยเรื่องใหญ่นะ
เออใช่ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่าเป็นโรคไตแล้วเนี่ยร่างกายมันขับของเสียไม่ได้ทีนี้ปัญหาต่างๆมันมาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ตามมาคือว่ามีอาการบวมตามมาบวมน้ำใช่ไหมคะเพราะร่างกายขับน้ำออกไม่ได้ตัวนี้ก็จะไปช่วยเหมือนประมาณว่าไปขับน้ำพวกนั้นน่ะค่ะ
อ๋อ อืม
ช่วยอาจจะช่วยในเบื้องต้นแต่ถ้าจะ มาช่วยให้เรื่องว่ารักษาโรคไตให้หายนั่นช่วยไม่ได้
ไม่ใช่แต่ในทางศาสตร์จีนเนี่ยคือสามารถช่วย
เป็นสะท้อนเป็นจุดสะท้อนใช่ค่ะ
เป็นจุดสะท้อนออกมาอืม
ใช่ค่ะแล้วก็คือของเรามีสารอีกตัวหนึ่งก็คือว่า Wood Medica
ตรงนี้เป็นอะไรคะ
Wood Medica นี่จะเป็นสารที่ช่วย ดีท็อกอะค่ะดึงของเสียพวกนั้นออกมาแล้วก็มี green tea ที่ป้องกันการแพ้
อืม อืม
ใช่ค่ะคือเราจะแล้ว
กรีนทีนี่คือชาเขียว
ใช่ค่ะชาเขียว
ที่เรารู้จักกันทั่วไปเลยคือชาเขียว
ใช่ค่ะป้องกันแบบการระคายเคืองป้องกันการแพ้แล้วบางแล้วอยากเรียนให้ทราบว่า
อืม ค่ะ
far infrared เนี่ยคือบางคนอาจจะคิดว่าเข้าไปในร่างกายเราได้ยังไง
อามันคืออะไรคะไอ้เป็นคลื่นอะไรไหม
far infrared คือเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะคะเป็นคลื่นที่ถูกปล่อยจาก ทัวมาลีนที่จิ๋วได้กล่าวไปข้างต้น
ค่ะ
ทัวมาลีนที่เรานำมาใช้คือสีดำ
อืม
ทำไมถึงต้องใช้สีดำเพราะว่าสีดำเป็นทัวมาลีนเป็นแร่ที่ให้สาร
อา
far infrared นี้คลื่น far infrared นี้เยอะที่สุด
อ๋อคืออันนี้เป็นคลื่นอินฟราเรดที่มาจากธรรมชาติก็คือมาจากแร่ทัวมาลีนนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พอทัวมาลีน เจออุณหภูมิกับร่างกาย 37 องศาเซลเซียสก็คือจะสามารถปล่อยคลื่นนี้ออกมาได้ทัวมาลีนก็จะปล่อยคลื่นนี้ออกมา
ค่ะ อ๋อ คือเขาจะทำปฏิกิริยากับอุณหภูมิร่างกายที่เป็นปกติก็คือ37
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
นั่นก็คือเป็นการตอบคำถามที่ว่าทำไมมันถึงปล่อยคลื่นออกมาได้เพราะมันเจอกับอุณหภูมิร่างกายที่เหมาะสมคือ 37 องศา
อืม อา ก็คือจะ balance กันตรงนั้นในเรื่องของการทำงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อา ทีนี้เรามาเข้าถึงในลักษณะของการช่วยแก้ปัญหาต่างๆในร่างกายบ้างดีกว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเราใช้ NuPad เนี่ยเราจะช่วยอะไรในระบบร่างกายเราได้บ้างคะ
อืมค่ะ ผู้ที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าปวดเท้าหรือว่าแบบเท้าชามือชา
อืม เราแปะสมมุติเราแปะที่ฝ่าเท้าเนี่ยมันแก้ได้ถึงข้อเลยเหรอคะตรงนั้น
ค่ะ คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นคลื่นมันไม่ใช่สารที่เหมือนแผ่นแปะทั่วไปที่จะใช้สารให้ความร้อนความเย็น
ค่ะ อืม
พอแปะแล้วคือจะรู้สึกดีขึ้นแค่ตอนนั้นแต่ถามว่าถ้าแปะ NoPad แล้วเราใช้คลื่นเนี่ยค่ะคลื่นจะไปช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนทั้งระบบทั้งระบบเลือดระบบสารน้ำในร่างกายมันถึงได้ทุกระบบ
อืม อืม
นั่นเองอย่าง
เอ๊ะอย่างงี้ถ้าคนที่มีปัญหาในเรื่องของโรคเลือดระบบไหลเวียนโลหิตไม่ดี
อืม แปะได้ค่ะ
อืม
อย่างเช่นว่าเดี๋ยวจะขอแนะนำให้แปะจุดหลักๆเลยแล้วกันนะคะก็คือแปะที่เท้าสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อ
ค่ะ
เท้าบวม
แปะสองข้างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก่อนนอนก่อนนอนอย่างเช่นว่าพอจะนอนก็แปะไว้8-10ชั่วโมงตื่นเช้าขึ้นมาท่านจะเห็นแผ่นเป็นสีดำ
อืม
เป็นสีดำสีดำนี่มันเกิดจากเหมือนที่เราที่จิ๋วได้กล่าวไปข้างต้นคือมันจะดูดซับของเสียออกมา
อาอันนั้นมันคืออะไรคะ อ๋อ
ในถุงชา
อ้าวนี่บอกตรงนะคะคุณผู้ชมเคยมีโอกาสได้ลองใช้1 ครั้งก็เอ๊ะเนี่ยพอดีมีมาออกรายการอย่างเงี้ยแหละค่ะก็เลยกลับไปลองใช้ดูปรากฏว่า
ค่ะใช่ ค่ะ
ลองครั้งหนึ่งตื่นเช้ามามันดำจริงค่ะก็เลยคิดว่าเอ๊ะไอ้ที่มันดำเนี่ยมันเกิดจากแผ่นไอ้แร่ทัวมาลีนที่บอกหรือเปล่าเพราะมันเป็นสีดำ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้ว
แร่ที่เรานำมาใช้เนี่ยค่ะไม่ได้ทำให้เกิดสีดำแต่เป็นตัวที่ปล่อยคลื่นเพราะแร่ที่เรานำมาใช้เราใช้โมเลกุลระดับนาโนเพราะว่าทำ
อืมค่อนข้างเล็กใช่ไหม
เพราะว่าจะได้มีพื้นที่ผิวในการปล่อยคลื่นเยอะไงคะ
อืม
ถ้าเราใช้แร่ที่แบบมีขนาดใหญ่ไม่ถึงขั้นระดับนาโนพื้นที่ผิวในการปล่อยคลื่นจะน้อยลงเราถึงต้องให้ทำให้เป็นโมเลกุลระดับนาโน
อืม
ที่เกิดจากสีดำคือหมายถึงว่าของเสียมันดูดซับออกมาที่ถุง
อืม ค่ะ
ถุงก็เลยเป็นสีดำ
อ๋อคือมันไม่ได้เกิดจากว่าเหงื่อเราออกแล้วไปโดนแร่ที่เป็นสีดำแล้วเป็นสีดำอันนั้นไม่ใช่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
แปลว่าอันนี้แปลว่าร่างกายของอิ๋วเองเนี่ยก็มี
ใช่ค่ะโดยที่เราไม่รู้ตัวใช่ค่ะ
ของเสียอยู่เยอะ แล้วลองใช้ดู
อาจจะคั่งตามขาตามเข่าอย่างเงี้ยค่ะคือแบบโดยที่เราไม่รู้ตัวบางทีเรายืนนานๆบางคนอาจจะรู้สึกทำไมฉันปวด
อื ม อา
เพราะ มันจะมีกรดยูริกที่ทำให้เกิดอาการปวดพวกเนี้ยค่ะ
อืมแล้วไอ้ตัวนี้มันไปช่วยยับยั้งกรดยูริกคือดูด
ใช่ คือมันจะไปช่วยให้ระบบไหลเวียนเราดีขึ้นและไปดึงดูดพวกสารที่มันคั่งอยู่ออกมา
อืม อืม
สารน้ำอย่างเงี้ยค่ะให้มันออกได้ง่าย
ค่ะแล้วอย่างงี้ ถ้าเวลานอนเนี่ยมันแปะแค่เท้าอย่างเดียว
ใช่ค่ะแปะแค่เท้า
หรือว่าแปะถ้าเราปวดส่วนอื่นก็แปะส่วนอื่นได้ด้วย
ก็เวลานอนถ้าแปะปวดส่วนอื่นอย่างเช่นว่าปว
ปวดไหล่
ดไหล่
ปวดข้ออา
ใช่ค่ะก็แปะตรงกระดูก C7 ที่บอกถ้ามีใครมีอาการปวดหลังปวดกระเบนเหน็บก็ให้แปะตรงบริเวณกระเบนเหน็บตรงกลางด้านหลัง
อา ก็คือกระดูกสันหลังตรงท่อนล่างเขาเรียกว่ากระเบนเหน็บใช่ไหมอืม
นั่นเอง ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็แปะบริเวณนั้น
อืม
แล้วอีกกรณีหนึ่งที่ช่วยได้คือว่าผู้ที่มีประจำปวดท้องประจำเดือนนะคะ
อาๆอันนี้ไปแปะตรงไหน
อันนี้จิ๋วลองกับตัวเอง
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือว่าแปะที่ท้องอาการปวดท้องประจำเดือนจากที่ต้องกินยาก็คือแทบจะไม่ต้องกินยามีอาการปวดแค่เล็กน้อยแล้วประจำเดือนมาในปริมาณที่เยอะมาก
อืม อ๋อคือเหมือนแบบว่าขับ
ใช่ค่ะก็คือ
อันนี้ก็ถ้าเป็นประจำเดือนก็คือแปะระหว่างวันไปได้เลย
ใช่ค่ะแปะทั้งวันใช่ค่ะ
คือใส่ กระโปรงกางเกงทับไปได้เลยไม่มีปัญหา
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็คืออาการปวดก็จะลดน้อยลงแล้วคือทำไมมันถึง
อืม อืม
ปริมาณประจำเดือนถึงเยอะเพราะว่าที่จิ๋วบอกอะค่ะฟาอินฟราเรดมันจะไปกระตุ้นพวกสารน้ำอย่างเงี้ย
อา อืม
ที่มันเกาะอยู่ตามผนังมดลูกเราให้เกิดการสั่นสะเทือนและโมเลกุลเล็กมดลูกเราก็ไม่ต้องใช้แรงในการบีบตัวเพื่อขับของเสียออกมาเยอะ
อ๋อคือเราเหมือนว่าเรามีตัวช่วยในการให้มดลูกเนี่ยสามารถขับของเสียได้
ใช่ ใช่
แล้วเห็นบอกว่า แปะเวลาที่เราปวดประจำเดือนถ้าอย่างคนมีครรภ์แล้วปวดหลังปวดอะไรเขาแปะได้ไหม
คนมีครรภ์เราไม่แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ
อ๋อแปะไม่ได้อันนี้เป็นข้อยกเว้นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าคนมีครรภ์อย่างที่บอกไปคือจะมีภาวะที่เซนซิทิฟต่อการกระตุ้นของพวกนี้
sensitive คือโดยหลักเนี่ยมันไม่ได้มีอันตรายหรอกแต่เพื่อความปลอดภัยควรจะเลี่ยงดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
อืมค่ะ ทีนี้ย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะคะว่าในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตต่างๆเนี่ยที่จะช่วยตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ
สำหรับผู้ที่เป็นไมเกรน
ช่วยได้ค่ะคือไมเกรนอย่างเงี้ยค่ะก็แปะตรงกระดูก
แปะยังไง
C7 ที่บอกอะค่ะจะช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น
อืม
ไมเกรนมันเกิดจากภาวะที่
อืม
ระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีแล้วบางคนอาจจะปวดจนปวดขมับปวดกระบอกตา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ปวดจนหน้าแดงอย่างนั้นนะคะเส้นเลือดบางคนจะปวดบริเวณนี้
อะฮะ อ๋อ
เพราะเลือดไหลเวียนไม่ดีถึงทำให้ปวดศีรษะอย่างแรง
อืม
แล้วผู้ที่นอนไม่หลับมีภาวะเหมือนกระวนกระวายนอนไม่หลับโดยที่เราไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไร
อืมกระสับกระส่ายอืม
ใช่ค่ะก็แปะที่ฝ่าเท้าได้เพราะฝ่าเท้าจะมีจุดสะท้อนของหัวใจที่จิ๋วได้บอกไปข้างต้นคือมีจุดสะท้อนของอวัยวะต่างๆใช่ค่ะ
อืมอยู่ที่ฝ่าเท้านั่นเอง ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับความรู้ดีๆนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใน NuPad ค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อค่ะ